สวัสดีครับทุกท่านก็ อย่าไปใส่ใจนะครับใน Facebook มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะฮะ โลกคู่ขนานนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับนิสิตก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งว่าใครก็ตามนะครับที่สนใจในประเด็นพวกนี้เพราะว่า จริงๆแล้วนักศึกษาไม่ได้รับผลกระทบอย่างเดียวนะครับจริงๆอาจารย์ก็ดีหรือว่าผู้ปกครองก็ดีนะครับและแม้กระทั่งผู้ประกอบการอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นลักษณะผลกระทบแบบลูกโซ่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ วันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตั้งตัวอะไรมากนะครับ ทางนิสิตก็โทรไปเอ้ยอาจารย์มาพูดหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลยผมไม่ได้ตามอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมคอ.ก็คือการประกันคุณภาพในมหาลัยสมศ.อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้รับผิดชอบนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็คือผมคิดว่าสิ่งสำคัญของการเป็นอาจารย์ในมหาลัยคือการทำวิจัยและการสอนนะครับไอ้สิ่งที่มันมาครอบอย่างเงี้ยผมว่าผลงานมันคือสิ่งที่สะท้อนคุณภาพของตัวอาจารย์หรือมหาลัยมากกว่านะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ 4-5 ประเด็นด้วยกันนะครับที่จะมาพูดนะครับก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือว่า ผมก็ชอบทำอะไรเล่นๆนะฮะให้มันสนุกสนุก ก็คือว่าสทศนะครับจงตอบโจทย์ต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 กรุงศรีอยุธยาคือผมสอนประวัติศาสตร์นะครับ กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่2เพราะอะไรนะครับกอไก่กษัตริย์อ่อนแอ นะครับ คอไข่พม่ารบแบบกองโจร คอควายระบบไพร่มีปัญหา ลองไปคิดดูนะครับถ้าคิดแบบประวัติศาสตร์ชาตินี่กอไก่กับขอไข่เต็มๆนะครับ แต่ถ้าเป็นคอควายนะครับอันนี้เราเริ่มเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับ ถ้างองูก็อาจจะมีตัวเลือกให้นะครับคือถูกทุกข้อ ถ้าถูกทุกข้อได้ไหม การเรียนประวัติศาสตร์สิ่งสำคัญคือต้องคิดถึงเรื่องของบริบท นะครับหรือช่วงเวลาของมัน ข้อที่2นะครับพระเจ้าตากสวรรคตอย่างไร กอไก่ถูกประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์นะครับ ขอไข่ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอ นะครับ คอควายหนีไปเขาขุนพนมและออกบวชนะครับงองูถูกทุกข้อนะครับ ข้อ3นะครับราชธานีแห่งแรกของประเทศไทยคือเมืองใด กอไก่เมืองเชียงใหม่ นะครับตอนนี้จะเป็นประเทศแล้วใช่ไหมฮะ ขอไข่นะครับเมืองสุโขทัยอันนี้ตามประวัติศาสตร์ชาติเป๊ะเลยนะครับ คอควายนะครับเมืองนครปฐมอันนี้ตามพระราชดำรัสรัชกาลที่4นะฮะ งองูไม่มีให้ตัวเลือกให้แล้ว นะครับก็ ประเด็นของผมมันอยู่ตรงที่ว่า ไอ้โจทย์เหล่านี้ คือถามว่า ถ้าคุณเรียนหนังสือแบบมานีมานะชูใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณอาจจะตอบสิ่งเหล่านี้ได้นะครับในระดับมัธยมหรือประถม แต่คุณเรียนในระดับมหาลัยเนี่ยเราไม่ได้สอนให้คุณเป็นมานะมานีชูใจ คือแวว ใสๆแหววๆอะไรอย่างนั้นนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าไอ้โจทย์เหล่านี้มันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่า ไอ้เรื่อง critical thinking นะครับก็คือว่าการคิดเชิงวิพากษ์นะครับไม่ใช่มีวิจารณญาณเพราะคุณก็ไม่ได้ชมไอ้อะไรนะรายการหนังรายการผีอยู่ The อะไรป๋อง The Shock หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันเป็นคนละเรื่องกันคือบางประเด็นเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องการจะบอกก็คือว่าหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นโจทย์ของ ไม่ว่าจะเป็น O-NET หรือ A-NET ก็ดีคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีเรื่องของข้อถกเถียงมาโดยตลอดเพราะว่าวิธีคิดของคนในสังคมมันเปลี่ยนหลักฐานมันเปลี่ยนข้อมูลมันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างมันมีเรื่องของประเด็นในการถกเถียง มันมีความไม่นิ่งของตัวข้อมูลเพราะฉะนั้นคุณจะเอาอะไรมาเป็นความนิ่งหรือเป็นตัววัดที่เป็นเชิงของมาตรฐานใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยหลายอย่างเลยมันมีได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ ใช่ไหมฮะถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่าถ้าคุณตอบภายใต้กระบวนทัศน์หนึ่งหรือวิธีคิดหนึ่งมันถูกแต่มันผิด ในกระบวนทัศน์แบบหนึ่งนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าคือในระดับมหาลัยเนี่ยคุณก็จะสังเกตได้ว่า ตำราเรียนที่มันเป็นมาตรฐานเนี่ยมันมีไหม อาจจะมีแค่พิมพ์ขาย นะครับแต่มันไม่เคยมีอย่างแท้จริงมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าในมหาลัยเนี่ยเราสอนให้คิด สอนให้ใช้ข้อมูลที่มันมาจากหลากหลายแหล่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่า ถ้าคุณแบบว่าสมาทานหรือว่าคุณเชื่อในความคิดแบบประวัติศาสตร์ชาติผมรับรองได้เลยว่าคุณตอบข้อสอบ A-NET และ O-NET ถูก ใช่ไหมแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนั้นล่ะคุณกลายเป็น postmodern ไปแล้วอะ หรือคุณกลายเป็นอะไรก็แล้วแต่ในอีกวิธีคิดหนึ่งเนี่ย รับรองได้ครับตกคราวนี้เดี๋ยวจะมากลับมาที่ว่าประเด็นว่าและไอ้การเดินเข้าไปแล้วกากบาทแล้วบอกว่าให้สมสผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวจะว่าไป คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างผมว่ามันมีเรื่องปัญหาของกระบวนการในการคิดกระบวนการในการเข้าถึงแม้กระทั่งว่าไอ้กระบวนการเหล่านี้มันนำไปสู่เรื่องการ ออกโจทย์ ของการตอบคำถามเหล่านี้นะฮะ ประเด็นที่สองก็คือว่า คือต้องเข้าใจนะครับว่าในแต่ละคณะแต่ละมหาลัยเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับแต่กำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ นะฮะหรือเป็นลักษณะสาขาของความเป็นเฉพาะทางอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันมีอยู่ ผมแต่ก่อนผมทำงานศิลปะนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่ โง่มากเลยครับ เรื่องภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลขนะครับคือทดสอบไงก็ตกอะครับแค่ย้ายข้างยังย้ายไม่เป็นเลยฮะ หารร้อยละนี่ยังทำยากเลยนะครับสำหรับชีวิตนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เราจะเห็นได้ว่าคือในแต่ละคณะเนี่ยมันมีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเอาปีนี้บอกว่าปี57ใช่ไหมครับ เอาภาษาอังกฤษเป็นตัวตั้งในการวัดสิ่งที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานดีกว่าหรือเป็นเบสิกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอเคเราจะ sampling ครับผมก็ไป sampling เด็กภาควิชาภาษาอังกฤษในคณะศิลปศาสตร์ผมมา แล้วก็ไปให้สอบ โอ้มหาลัยก็ผ่านสิครับ ถูกไหมฮะโดยตรรกะง่ายๆไม่ต้อง sampling ด้วยครับเอาบางมหาลัยที่มันเน้นทางด้าน การเป็นครูก็ได้ใช่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีลักษณะที่มันเหลื่อมล้ำ
จุฬานี่เปิดเรียนเมื่อไหร่เนี่ย
กันอยู่ คือ
เปิดเรียน
มันยากมากเลยครับที่คุณจะสามารถหามาตรฐานกลาง
วันที่ 11 สิงหาคม
โอ้
ในการจะออกแบบข้อสอบตรงนั้นออกมาได้นะครับ
ยาวเลยนะ เปิดเต็มที่เลยใช่ไหม
ยกเว้นว่าแอนแปลว่าอะไร อะไรเงี้ยอันนี้คงได้กันทุกคนอะไรเงี้ยนะครับสมมุติอย่างนั้นแต่ก็ ฟังดูเลวร้ายไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือว่า มหาลัยแต่ละมหาลัยเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกวันนี้
ช่วงนี้ยาวเลย
มันมีความพยายามในการโปรโมทสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์ของมหาลัยอยู่
แล้วช่วงนี้ขึ้นมาทำอะไรกัน
ช่วงนี้ก็จะมี
ไม่มากก็น้อย
เรียนซัมเมอร์ครับ
ใช่ไหมซึ่งไปสัมพันธ์กับจริยธรรม
จะมีแบ่งเป็นสองช่วง
อะไรหลายๆอย่างตัวอย่างเช่น
มีตก
ธรรมศาสตร์ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นมหาลัย
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่ตกว่า
ประชาธิปไตยนะครับ
ต่อ
เพราะฉะนั้นมหาลัยผมเนี่ยเลยมีวิชา TU 100นะครับ <laughs> ก็คือวิชาหน้าที่พลเมืองและจิตสาธารณะอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียน
แล้วก็ต้อง ไปนั่ง
สอบจะอยู่ประมาณ
เรียนอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
18,000
เทอมนึง
ก็ว่ากันไปเพื่อให้มีหน้าที่ของพลเมืองตามที่
แต่ถ้าเป็นซัมเมอร์ก็จะ rate ประมาณ4,000
ข้างบนเขาต้องการอะไรเงี้ยนะ คราวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรียนกี่ปี
ไอ้แต่ละมหาลัยมันต่างกันนะครับอย่างเช่นว่า
4 ปีครับ
มหิดลก็จะเน้นอะไรอะประโยชน์ส่วนรวมเป็น
อันนี้ปีสุดท้าย อันนี้
ปีสอง
ที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนเป็นรอง
ปีสอง ตอนนี้เอิญติดนิติอ่ะ
นะครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า
สาขาอะไรนิติ
ไอ้จริยธรรมที่มันสั่งสมหรือบ่มเพาะเนี่ยจริงๆผมว่ามันคือกระบวนการทางสังคมพอสมควรเลย
ยังไม่แบ่งสาขา ไปแบ่งตอนปีสาม
แล้วถ้าคุณมองให้ดีก็คือว่า
ดูเรื่องข้อสอบตอนปรากฏว่าอาจารย์จะใช้สลักสูตรคะแนนประจำเลย
ความเป็นประชาธิปไตยอะ ทุกวันนี้ที่เราเถียงกันนะไอ้ความเท่าเทียมไม่เท่าเทียมเนี่ย ถามว่ามันสอนกันได้ไหมขนาดในมหาลัยธรรมศาสตร์นี่มันแตกตามสีมันแหละฮะ
ใช่ บางทีมีกระแสไหนไง
มาสีมหาลัยอ่ะ
แล้วมันซื้อ
ก็กลายเป็นเหลืองเป็นแดงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีอะไรในลักษณะนี้นะครับแม้กระทั่งว่าจุฬาก็ดูเหมือนจะเป็นน้องพี่สีชมพูอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่มันก็มีอะไรที่มันมีความหลากหลายในความที่ดูเหมือนเป็นเอกภาพอยู่ นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือว่า คือมันมีประเด็นคล้ายๆกับว่า แต่ละอาชีพแต่ละสาขาที่เรียนใช่ไหมครับ มันจะต้องมีลักษณะของความเป็นเฉพาะทาง อันนี้ประเด็นที่ผมพูดมานี่อย่าเพิ่งไปคิดว่าผม มีส่วนได้ส่วนเสียหรือแม้กระทั่งนักศึกษามีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ประเด็นของผมอยู่ที่ว่าอะไรคือความเป็นกลาง นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันไม่เกี่ยวกับความเป็น stakeholder อะไรของเราเนี่ยของกันและกันเลยนะฮะที่คือทุกวันนี้ที่เรากำลังเต้นๆกันบางทีมันมีความเกี่ยวพัน กับผลประโยชน์บางอย่างของเราอยู่ใช่ไหมฮะ คราวนี้ประเด็นกลับมาก็คือว่าไอ้ประเด็นที่เรื่องความเป็นใบประกอบวิชาชีพหรือไม่วิชาชีพเนี่ยผมคิดว่าหลายอย่างเนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควร ตัวอย่างเช่นโอเคคุณบอกว่าไม่สอบ ไอ้ลักษณะที่มันมีอาชีพเฉพาะทาง แต่คำถามคือว่าแล้วไอ้ที่ไม่เฉพาะทางเนี่ย ทำไมต้องสอบโอเคคุณอาจจะบอกว่าก็มันหาเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้ ก็ที่ผ่านมามันหาเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้ใช่ไหมครับ เข้าใจไหมฮะ มันถึงได้ไม่มีการสอบไงตัวอย่างเช่นความเป็นนักประวัติศาสตร์ คุณจะมาวัดผมได้ไงอะ ใช่ไหมฮะความเป็นนักดนตรีผมต้องเล่นได้กี่ชิ้นนะครับ สมมุติถ้าผมเล่นได้4ชิ้นผมจะมีความเป็นนักดนตรีน้อยกว่าคนที่เล่นได้5ชิ้นไหม อันนี้เรามีปัญหาแล้วนะฮะในเชิงของระบบคิดนะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์ในการจะบอกว่าเดินเข้าไปกากบาทเนี่ย เครื่องดนตรีที่ผมเล่นได้5ชิ้นมันก็ไม่ใช่ละ ความเป็นนักประวัติศาสตร์ผมมันอยู่ที่ตรงไหนอะเผอิญว่าผมสามารถท่องลายนามบรรพกษัตริย์ตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงในรัชกาลปัจจุบันได้อย่างนี้ผมมีความเป็นนักประวัติศาสตร์มากกว่าคนนั้นไหม นะฮะ มันมีอะไรหลายอย่างที่ผมคิดว่า มันไม่ค่อยมีลักษณะที่อาจจะเรียกได้ว่าคือการกากบาทเนี่ยต่อให้คุณบอกว่ามันมีความเป็น objectivity หรือว่ามีความเป็นวัตถุวิสัยภาวะวิสัยอะไรก็แล้วแต่ สุดแท้แต่จะแปลเนี่ย มันก็มีปัญหา หรือแม้กระทั่งว่า ถ้าสถาบันทดสอบอะไรก็แล้วแต่บ้านที่บอกว่าได้เราต้องการข้อสอบที่ทำให้คนคิดเป็นเพราะฉะนั้นจะออกข้อสอบแบบอัตนัย ใครจะตรวจครับ ทุกวันเนี่ยที่ผมให้ F นักศึกษาเนี่ย เพิ่งได้กันไปนะฮะมีบางคนมานะครับ บางอารมณ์ผมเนี่ยมันก็อารมณ์ดีมากเลยว่าฟังเพลงเพราะๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะ F ก็กลายเป็นด็อกได้ ประเด็นของผมคือมันมีความแม้กระทั่งความเป็นอัตวิสัยเนี่ยคุณจะหาใครที่มาตรวจข้อสอบปริมาณมหาศาล เพื่อจะวัดความสามารถไม่ว่าจะเป็นเชิงภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ใช่ไหมครับคุณจะให้เขาเขียนอะไรอะครับ มานีมีลูกหนึ่งคนเนี่ยเหรอก็คงไม่ใช่เรื่องนะฮะ แล้วก็ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งด้วย คือในเรื่องของคุณภาพของบัณฑิตเนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็คงพูดถึงแม้กระทั่ง ปัจจุบันผมก็มีความรู้สึกนะฮะบางทีแบบ แม่งเอ้ยขอโทษนะครับทำไมเนี่ยนักศึกษามันไม่ตั้งใจเรียนเลยวะอะไรเงี้ย ก็เอฟกันละนาวอะไรเงี้ยใช่ไหมคือเราก็มีกระบวนการตรวจสอบอะไรเงี้ยนะครับ คืออย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าค่านิยมทางสังคมอยู่ คุณจะไปบอกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ไอ้ข้อสอบเนี่ยแล้วมาวัด Input กับ Output ที่มันไม่เคยเท่ากันนะ Input หมายความว่าคือตัวนักศึกษาที่มันเลือกสอบแต่ละมหาลัยเนี่ยในเมื่อ Input กับ Input เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ เพราะมันจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความสามารถแต่ไม่ได้หมายความว่ามหาลัย ไหนดีกว่ากันแย่กว่ากันนะครับคือทุกมหาลัยเนี่ยดีหมดนั่นแหละนะครับแต่ค่านิยมทางสังคมต่างหากที่มันเป็นตัวอธิบายมันคุณจะไปแก้ได้เหรอ ผมไม่แน่ใจ นะครับจากผลสอบพวกนี้ คือถ้าจะบอกว่าไร้คุณภาพของบัณฑิตเนี่ย ถามว่าเราต้องมีกระบวนการสอบเหล่านี้หรือเปล่าจริงๆคุณต้องไปเอากระบวนการสอบเหล่านี้ คือ U-NET เนี่ยไปจัดการกับเรื่องขององค์กร ไอ้สมศที่ตรวจอยู่ก็ดีมพอ.อะไรที่ตรวจอยู่ก็ดีเนี่ยคุณต้องไปสร้างกระบวนการตรงนั้นให้มันมีคุณภาพมากขึ้นต่างหากอย่าไปผลักภาระให้กับนักศึกษา ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถามว่า ในตัวอาจารย์เองเนี่ยเรามีกระบวนการในการจัดการกับคุณภาพของนิสิตนักศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเปล่ามี A B C D F เนี่ยใช่ไหม ซึ่งหลังๆเนี่ยผมก็ให้ C บ้าง Dog บ้าง F บ้างเนี่ยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าคุณภาพเนี่ยคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ที่ออกมาเต้นๆกันเนี่ยนักศึกษาเนี่ยคุณก็ต้อง ไม่อยากใช้คำว่าสำนึกนะแต่พูดไปละนะครับก็คือว่าก็ต้องคิดด้วยว่าคุณภาพในการเรียนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ถ้าคุณคิดว่าคุณเรียนดีคุณเจ๋ง ใช่ไหม ไอ้ระบบเหล่านี้มันไม่จำเป็นหรอกหรือแม้กระทั่งว่า มันเป็นระบบที่คุณก็เดินเข้าไปกากบาทโดยที่คุณไม่ต้องใส่ใจหรืออะไรด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเหมือนกับมีหลายๆด้านอยู่ด้วยกัน คือนักศึกษาเองก็ต้องทำตัวให้มีคุณภาพมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับ บัณฑิตจบใหม่ ไม่ จบไปเนี่ย ถามว่า สมมุติว่านะครับ สถานประกอบการเนี่ยต้องการที่จะรับ นักศึกษาเข้าไป ถ้าเรามองในแบบที่ เหมือนกับว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องมีชื่อใช่ไหมครับว่าเข้าไปแล้วฉันทดสอบแล้วสถานประกอบการก็บ้าจี้รับไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ คำถามคือว่า สมมุติว่าถ้าเรามีผล ของไอ้สอบ U-NET เนี่ยนักศึกษาเนี่ยมีผลสอบ U-NET นะครับแล้วข้อสอบเป็นกากบาทเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้มีคุณสมบัติที่ดี เหมาะกับการทำงาน โดยปกติเนี่ยการรับคนเนี่ยเข้ามาทำงานสักที่หนึ่งเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการอะไรหลายอย่างมากผมก็เคยทำงานบริษัทนะครับ ผมมีหน้าที่คือว่าบางทีก็ต้องคัดเลือกบุคคลเนี่ยเข้าสมัครเหมือนกัน ก็มีหน้าที่ในการโยนทิ้งฮะ ประวัติใครที่มันไม่ค่อยสวยใช่ไหมแต่ถามว่าแล้วประวัติที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ย เวลาที่เราจะวัดกันจริงๆเนี่ยมันสามารถวัดได้จากข้อสอบกากบาทหรือเปล่าบางทีมันไม่ใช่ นะบางคนมีคุณสมบัติที่ดีเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า ตัวองค์กรต่างๆต่างหากที่เขาจะมีกระบวนการของเขาเอง นะครับในการที่จะคัดเลือกบุคคลเช่น ถ้าภาษาไทยเนี่ย คุณต้องการจะบอกว่าเอ้ย ได้นักศึกษาสักคนหนึ่งที่ร่างจดหมายเก่งๆเขียนอะไรโอเคโอเคเนี่ยถามว่าไล่ผลสอบ U-NET เนี่ย มันเพียงพอไหมมันมีประสิทธิภาพป่ะมันก็ไม่โอเคใช่ไหมฮะเราต้องการคนที่เขียนเป็นไม่ใช่คนที่กากบาทเป็น นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเรื่องเลขก็ดีเนี่ย เลขเนี่ยหรือว่าอะไรที่มันดูเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ดูเหมือนจะวัดกันได้เนี่ย คุณต้องการคนที่กากบาทได้หรือคนที่แสดงวิธีการและสามารถลงมือปฏิบัติได้ ใช่ไหมฮะ อย่างเช่นน้องชายผมเนี่ยเป็นวิศวะไฟฟ้าเปลี่ยนหลอดไฟไม่เป็น ใช่ไหม ปัจจุบันเงินเดือนมัน180,000แล้วอะใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นก็ได้มันวัดไม่ได้จากข้อสอบกากบาทนี่ครับประเด็นของผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าไฟบังคับยังไงก็ต้องเป็นข้อสอบประเภทนี้นะครับ คราวนี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ไอ้ความเป็นมาตรฐานของข้อสอบเนี่ยคือมันก็ต้องถูกตั้งคำถามหลายเรื่องอยู่แล้วนะครับว่าแล้วใครจะเป็นคนออกข้อสอบ เท่าที่ผมตามในเฟซในอะไรในเพจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูดราม่าหน่อยนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเขียนชื่อลงไปเลยดิอาจารย์คนไหนที่เป็นคนออกข้อสอบอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วสทศรู้สึกแอดมินก็มาบอกว่าเปิดเผยไม่ได้ค่ะอะไรทำนองนี้แหละ แล้ว ก็มีคนเข้ามาเม้นบอกว่าอ้าวก็ไหนว่าเป็นข้อสอบที่ได้มาตรฐานก็ใส่ชื่อเข้าไปเป็นการให้เกียรติเสียอีกคือโดนเกลียดแน่ๆครับไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยนะครับ คือประเด็นของผมอยู่ตรงที่ว่าคือมันต้องหาข้อสอบที่มันได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงให้ได้ นะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเอง มีอะไรมีหน้าที่แล้วต้องทำตามหน้าที่อย่างเดียวนะครับ คือเป็นไปได้ไหม ที่ก่อนจะสอบอะไรพวกนี้ มันควรจะต้องมีบุคลากรหรืออาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่จากหลายๆมหาลัยเนี่ยเป็นคนทดสอบหรือคนดูตัวข้อสอบนั่นแหละว่ามันได้มาตรฐานไหมโอเคไหมเพราะอะไรเพราะว่า อาจารย์แต่ละที่รู้อยู่แล้วว่านักศึกษาของตัวเองเนี่ย เป็นอย่างไร ผมไม่ได้พูดถึงคุณภาพหรือมาตรฐานนะครับเพราะแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ กลับที่ประเด็นของอาจารย์นะครับ ก็คือว่า โอเคผมเห็นด้วยเลยนะครับ ที่มันจะไม่มีชื่อ และมันก็คือว่าเอาผลตรงนั้นอะไปใช้ผูกพันกับมหาลัย แต่ไม่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา และมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ด้วย ก็คือว่านักศึกษา สมมุติว่า คือชีวิตคุณอะคุณสอบ A-NET O-NET มาคุณเครียดไหม เบื่อไหม สอบในมหาลัยเป็นไง เครียดไหม เซ็งไหม เบื่อไหม แล้วยังมีใบประกอบวิชาชีพอีกใช่ไหมครับ ที่ต้องสอบหลังจากเรียนตอนปี 4 จบไปแล้วใช่ไหม อีก ถามว่าแล้วไอ้สอบ U-NET เนี่ย เวลาถ้าสมมุตินะ คุณเดินเข้าไปห้องสอบคุณจะตั้งใจทำแค่ไหน เอาพูดจากใจจริงๆเลย ถ้าเป็นผมเหรอ คือผมโชคดีไงที่เกิดก่อน นะฮะ คือคุณคิดดูดิว่าคุณอยากจะเข้าไปสอบแบบไหนอ่ะ ก็กากบาทไปแล้วให้จบจบไหม ไม่แน่ใจนะ ผมมองว่าคุณรักสถาบันกันทุกคนนะ ใช่ไหม ก็คือว่าผลที่สอบออกมาถ้ามันเป็นในเชิงลบล่ะ สมมุติว่าคุณกากอไก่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 อย่างเงี้ย ตกไหมครับมหาลัย ตกนะครับ ใช่ไหม มันจะไม่ผ่านสมศองค์7หรืออะไรทุกอย่างผมจำไม่ได้ ถูกไหม เพราะว่าก็ในเมื่อ input มันเข้าไปอย่างนี้ มีผลงานอย่างนี้ แต่ output มันออกมาอีกอย่างหนึ่ง คราวนี้ถ้าเรามองไปให้ลึกขึ้นอีก มันมีผลกระทบเชิงสังคมนะครับ คุณคิดดูจุฬาอยู่ในที่หนึ่งอย่างเงี้ย ประกันคุณภาพตก ธรรมศาสตร์ตก ตกแน่นอนครับ เชื่อได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ คุณคิดดูดิ มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ใช่ไหม มาตรฐานอะไรมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ถามว่าแล้วมันมีผลกระทบกับตัวผมเองไหม มันคงมีแหละครับ คืออย่างน้อยสุดผมก็ต้องสอนอะไรที่เป็นมานีมานะชูใจอะไรมากขึ้นหรือเปล่า กับการที่ผมจะต้องไกด์เพื่อให้มหาลัยเนี่ยมันผ่านการประกันคุณภาพหรืออะไรตรงนี้ไปใช่ไหมถูกไหม เพราะถ้าคุณรู้ในวิธีคิดอีกแบบหนึ่งเวลาที่สอนเนี่ย มันสอนให้ถกเถียงอ่ะจนคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปกากบาทยังไงดี อ้าวแล้วถ้าไอ้คนออกข้อสอบมันเสือกไปข้างประวัติศาสตร์ชาติล่ะครับ นึกออกไหมครับ คุณจะตอบคำตอบโจทย์ข้อแรกที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ เป็นอีกลักษณะหนึ่งเลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าเขายืนตามพื้นของตำราเรียนแบบกระทรวงศึกษาธิการ คำตอบก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ทุกข้อไหม อ้าว เรียนประวัติศาสตร์ต้องมีบริบทสิ โจทย์ยาวเฟ้ยแน่นอนครับ อันนี้เป็นปัญหานะฮะ เพราะฉะนั้น ถามว่าแล้วเราต้องเสียไหมคือแน่นอนผมคงต้องเสียเวลาเพราะปัจจุบันเนี่ย สอนก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับในหนึ่งวิชาผมเชื่อว่าอาจารย์หลายๆคนก็สอนไม่ค่อยทัน นะครับเพราะความรู้มันมากขึ้น นะครับ บางทีสอนเสริมอีกยังไม่นับ field trip ที่ต้องมีอีกนะครับแล้ว เสียเวลาใช่ไหม ใช่ไม่เสียเงินครับ รัฐบาลภาษีของพวกเรานะช่วยให้นักศึกษาสอบเพื่อให้ประกันคุณภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถามว่าแล้วเราไม่ต้องเสียเงินเนี่ยแต่นักศึกษาเสียอะไรเสียเวลาแน่ เวลาเป็นเงินเหมือนกันนะครับ เป็นเงินอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับที่เราต้องทำงาน 8:30 นแล้วโดนหักเงินเดือนก็เพราะอะไร ใช่ไหมครับทำนองนั้น เพราะฉะนั้นนักศึกษาผมว่า คือโอเคคุณอาจจะมีบางคนอาจจะมีความสุขกับการสอบนะฮะแต่ถ้าเป็นผมผมก็คงไม่อะไรเงี้ยนะ คือแน่นอนคุณต้องเสียเวลาในการเข้าไปนั่งในห้องสอบอย่างน้อยก็1วัน นะครับไม่นับเงินที่คุณต้องเดินทางมาในมหาลัยเพื่อจะสอบอะไรอย่างนี้อีก2คุณเสียเวลาในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อะไรอีกหลายอย่างมากเลย นะครับแน่นอนบางคนอาจจะไม่สร้างสรรค์ก็ได้นะแต่ ก็ยังดีนะครับ เสียเวลาในการที่จะเอาเวลาไปอ่านหนังสือ นะครับ หลายๆอย่างที่มันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับมากกว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไหนคุณจะต้องเตรียมตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าคุณเสียเวลาตรงเนี้ย ยังไม่นับเรื่องไปดูหนังฟังเพลงหรืออะไรอีกแล้วก็แล้วแต่นะครับผมมองว่ามันไม่ค่อย คือไม่ได้ คือมันคงมีประโยชน์อยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ในบางแง่มุมนะฮะนี่ก็คือ พูดเพื่อจะแชร์ความคิดกันแล้วกันนะครับ คราวนี้ ในฐานะที่ผมสอนประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นในแง่มุมเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย คือที่นักศึกษาหรือแม้กระทั่งนักเรียน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราออกมาเพื่อจะคล้ายๆกับรวมตัวกันต่อต้านก็ดี โวยวายก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือในแง่มุมประวัติศาสตร์คุณก็จะเห็นได้ว่า เท่าที่ผ่านมาสทศ.ออกข้อสอบ O-NET และ A-NET เป็นยังไงบ้างครับ คือการจะคิดถึงอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมองในเชิงมิติทางประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหม ประวัติศาสตร์ของสทศ.เป็นยังไงครับ ใช่ไหมมีปัญหาโดยตลอดไหม ใช่ไหมใครนะมีอารมณ์ต้องการทางเพศแล้วต้องทำยังไงใช่ไหมใน4ข้อคือวิ่งชนเสาไฟฟ้ายังง่ายกว่านะฮะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือโดยประวัติของตัวเองเนี่ย ไม่ดีอยู่แล้วอะ ความหมายคือว่าแล้วอะไรคือมาตรฐานล่ะครับ ใช่ไหมครับ คือ นี้ มันมีตัวอย่างในการสอบหลายอย่าง ที่ไม่มีใครเคยกล้าเถียงและก็บอกว่าตัวเองโง่เอง ตัวอย่างเช่นการสอบ GRE การสอบ TOEFL การสอบ IELTS การสอบ TOEIC คือมันมีการสอบแบบนี้อยู่แล้ว ยังไม่ต้องพูดถึงประเด็นว่ามันซ้ำซ้อนกันยังไงฮะกับเวลาการรับเข้าสมัครงานหรืออะไรก็ตามแต่หรือการเรียนต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญผมว่า คือถ้าจะเดินไปข้างหน้าได้ก่อนเนี่ย ประวัติศาสตร์ที่มีมาล้างไพ่ให้ได้ก่อนครับ ทำให้เกิดมาตรฐานให้ได้ก่อน นะครับ คำแนะนำนะครับ ผมคิดว่า สิ่งสำคัญที่ควรจะเป็นนะหรือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะ ยังไง ซึ่งผมคิดว่า บ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นสังคมประชาธิปไตยมานานแล้วนะครับ เราควรจะ มองในลักษณะมุมกลับบ้าง คือให้ความสำคัญกับ คนที่เป็นพลเมืองหรือแม้กระทั่งเป็นผู้น้อยอะไรก็ตามแต่นะครับ หนึ่งก็คือว่ามันควรมีการทำประชาพิจารณ์ครับ คือผมมองอย่างนี้ ไอ้การประชาพิจารณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยและหรือไม่เอาเพียงอย่างเดียวนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีแค่2ตัวเลือกแบบนั้น คือ กูจะไม่สอบกับกูจะสอบอะ หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แต่คือหนึ่งคือ การประชาพิจารณ์เพื่อจะบอกว่า จะทำยังไง คือจะมีกระบวนการยังไง คือเราต้องการจะรู้ว่าจะมีกระบวนการยังไง เพื่อ ให้ข้อสอบเกิดความเป็นกลาง ความเป็นมาตรฐานขึ้น นะครับ ระดับอะไรล่ะ หรือเลเวลไหน ที่ข้อสอบมันควรจะเป็นไป ที่ ทำให้เราไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตในการเรียนในมหาลัย ซึ่ง มันก็เรียนยากอยู่แล้วอะใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือว่าผมว่า มันเป็นไปได้ไหมที่อาจารย์ในมหาลัย หลายๆที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ปี 54 ก็ดี ปี 55 ก็ดีที่มันมีการประชุมเนี่ย ตามมหาลัยไม่ได้เข้านะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ แล้วคนที่เข้าเนี่ยประชุมเนี่ยบางทีเป็นพนักงาน ซึ่งไม่มีอำนาจในการตัดสินใจในการค้านนะครับ อย่างที่สามคือว่า ไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่นะ คือสทศเนี่ยผมว่าต้องทำหน้าที่ในการสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ให้ตรงกันก่อน นึกออกไหมครับ คนหนึ่งพูดอย่าง คนหนึ่งพูดอย่าง นะฮะ คือพูดยังไม่ค่อยตรงกันมากนะฮะ หลักการอาจจะพอตรงๆอ่ะ คือกูจะสอบอ่ะนะฮะ แต่ว่าในเชิงรายละเอียดเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ หรือแม้กระทั่งว่าพูดไม่หมด นะครับ คือเพราะไม่งั้นเนี่ย คือถ้าตราบใดก็ตามที่ยังพูดไม่เกิดความชัดเจน นะครับ เกิดการพูดไม่ตรงกันเนี่ย ผมว่าข้อหนึ่ง ก็คือว่าอะไรเนี่ย สทศจะตกนะครับ ข้อในการใช้สารสนเทศและเทคโนโลยีเพื่อการดำรงชีวิต การรู้เท่าทันสื่อนะครับ เพราะได้ข่าวว่าตกกลายไปเป็นเหยื่อของสื่อพอควรใช่ไหม นะครับ จบเท่านี้ครับ